สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดง พี่ๆท่านใดเพิ่งเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับนี่เลย รูปแบบการตกแต่งค่ะสวยๆนะคะ ในรถ Ford Ranger สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ค่ะ รุ่นนี้นะคะเป็นขับสอง Single Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท เดี๋ยวเก่งกี้พาชมความสวยรอบคันวันนี้เลยค่ะ ตัวรถที่พามาให้ชมนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีที่มีมาจากโรงงานอยู่แล้ว เพิ่มเติมเป็นตัวสกูปด้านบนนั่นเอง สกูปวันนี้รูปแบบสกูปที่ลูกค้าเลือกก็คือเป็นทรงฟิตใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้ และเลือกสีสกูปเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวสกูปนะคะ พี่ๆสามารถเลือกออกแบบได้นะคะ ต้องการทำเป็นสี two-tone ก็สามารถแจ้งได้ แล้วก็สัญลักษณ์ตรงกลางฝากระโปรงตัวนี้ถ้าต้องการเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้เช่นกัน แต่วันนี้ลูกค้าเลือกแบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ก็สวยๆแบบนี้เลย พร้อมกับวันนี้ค่ะ เพิ่มเติมค่ะ เป็นอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงคำว่า Ranger นะคะ โดยสีอะคริลิกวันนี้ก็เลือกเป็นสีทำเป็นสีแดงนั่นเอง แล้วก็ชุดแต่งค่ะวันนี้นะคะ เป็นชุดแต่งหล่อๆค่ะของ Victor นั่นเอง วันนี้ก็เอ่อเลือกเป็นตัวชิ้นงานนะคะ ก็เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย ตรงกลางนะคะ รังผึ้งตัวนี้ค่ะ ก็เป็นซีซีแบบนี้พร้อมกับตัดความโดดเด่นนะคะ ให้สวยงามมากยิ่งขึ้น ลูกค้าเลือกเพิ่มเติมเป็นตัวโลโก้มามัสแตงสีโครเมียมนั่นเอง ซึ่งมันตัดกันกับตัวที่เป็นกระจังหน้าสีดำเงามากๆเลย ไฟ แอล อี ดี ค่ะ สาม จุดที่กระจังหน้าตัวนี้พี่ๆสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีส้มนะคะ หรือว่าสีขาวนั่นเอง แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ซ้ายและขวารูปทรงตัว ยู ตัวนี้ก็สามารถเลือกสีได้เช่นกันนะคะ ก็เป็นสีน้ำเงินนะคะ หรือว่าสีขาวนั่นเองสำหรับไฟหน้าค่ะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ รุ่นนี้เป็น แอล อี ดี Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมาให้จากโรงงาน เพิ่มเติมค่ะ เป็นตัวอุปกรณ์นะคะ ครอบไฟหน้า เสริมให้ไฟหน้าดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง อีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor ค่ะ จะเป็นตัวกันชนด้านหน้าตัวนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ คุมโทนแบบนี้ค่ะ ดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้ ไฟตัดหมอกค่ะ รุ่น เอ็กซ์ แอล เอส มีมาให้อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง คิ้วล้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับชุดแต่งของ Victor ค่ะ งานดีงานเนี้ยเหมือนเดิมแต่ไม่ได้เจาะตัวรถเลยสำหรับล้อค่ะ ก็เลือกเป็นล้อแม็กขนาดรอบวงนะคะ ก็คือ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ตัวแม็กเลือกเป็นสีดำเงา พร้อมกับวันนี้จับคู่กับยางดิสติไทค่ะ เป็นยาง all terrain ยาง เอ ที นั่นเอง ซีรีส์ยางจะเป็น สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ค่ะ แก้มข้างค่ะ มีครีบระบายความร้อนมาให้เลยนะคะ จากโรงงานกระจกมองข้างค่ะ บานใหญ่ทัศนวิสัยดีเหมือนเดิม มีไฟเลี้ยวให้ที่กระจกมองข้างค่ะ กันสาดวันนี้ก็ติดเป็นกันสาดแท้เลยนะคะ ของ Ford สี่ชิ้นเวลาจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้เพื่อระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มค่ะ ชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ บานหน้าและรอบคันสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลย มือเปิดเป็นสีดำด้านมาเลยค่ะ จากโรงงานนะคะ พร้อมกับบันไดข้างค่ะ สีดำทั้งชิ้น พร้อมร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ด้านท้ายค่ะ เพิ่มเติมเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันนะคะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง พร้อมกับติดสติกเกอร์สวยๆที่ด้านท้ายนะคะคำว่า Ranger พร้อมลายกรงเล็บนั่นเอง roll bar เหล็กค่ะ วันนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็ก Outlander ทรงปืนนะคะ ตัวนี้เอกลักษณ์จุดเด่นของตัวนี้ค่ะ ก็จะมีไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟถอยให้เลย ครบจบที่ roll bar อันนี้เลย แล้วก็มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะให้เลยค่ะ จากโรงงานไฟท้ายสวยๆ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ อันนี้ทำการเปลี่ยนค่ะ เป็นไฟท้ายแต่งแบบ Full แอล อี ดี นั่นเอง พร้อมกับติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟท้ายแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้เสริมความโดดเด่นให้ด้านท้ายดูมีมิติและสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกใส่เป็นตัวอุปกรณ์ตัวครอบฝาท้ายนั่นเอง ตัวครอบฝาท้ายตัวนี้เลือกรูปแบบเป็นครอบทับโลโก้ไปเลยนะคะ โลโก้ Ford ยังคงอยู่ใต้นี้เนาะกล้องถอยหลังใช้งานได้ปกติเลย ตัวกล้องถอยหลังที่ฝั่งใต้โลโก้ที่มีมาให้จากโรงงาน รูปแบบของตัวครอบฝาท้ายค่ะ พี่ๆก็เลือกได้นะคะ อย่างวันนี้ที่เห็นอยู่เป็นครอบทับโลโก้ อีกหนึ่งรูปแบบจะเป็นแบบเว้าโลโก้นั่นเอง แต่ทั้งสองรูปแบบก็คือกล้องใช้งานได้ปกติเลย สีตัวอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะ วันนี้ก็เลือกทำเป็นสีแดงนะคะ จะได้ตัดกับตัวพื้นหลังที่เป็นสีดำด้าน พร้อมกับวันนี้ค่ะติดเป็นอะคริลิกนะคะ ด้านท้ายกระบะคำว่า Ranger แบบนี้ค่ะ ซึ่งตัวอะคริลิกก็ให้รับกันกับตัวอักษรที่ครอบฝาท้ายก็เลือกเป็นสีแดงเหมือนกันเลย แล้วก็กันชนท้ายค่ะมีมาให้เลยนะคะ จากโรงงานแบบนี้ค่ะ บอกเลยวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ การตกแต่งที่สวยงามและลงตัวมากๆเลยสำหรับรูปแบบนะคะเลือกเพิ่มเติมได้ เลือกออกแบบเองได้ รวมถึงล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม็กนะคะ หรือว่ายางในส่วนของลายแม็กพี่ๆสามารถเลือกเพิ่มเติมได้ ถ้ามีลายที่ชอบก็ส่งมาให้เก่งกี้ได้เลย และในส่วนของยางก็เช่นกัน สามารถเลือกได้ค่ะ ตามความชอบและตามการใช้งานของพี่ๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นยาง All Terrain ยาง เอ ที ค่ะ ยาง อาร์ ที หรือยาง เอ็ม ที สามารถเลือกได้ตามการใช้งาน แล้วก็ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ถ้าชอบ อยากปรึกษาสอบถามเพิ่มเติม ด้านล่างนะคะ description คำอธิบายใต้คลิปนี้ค่ะ มีช่องทางการติดต่อของเก่งกี้อยู่ค่ะ เบอร์โทรค่ะ ไลน์ส่วนตัว ไลน์ โอ เอ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทุกช่องทาง เข้าไปรับรูปแบบเอ่อรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วฝากพี่ๆเอ็นดูเก่งกี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ด้วย สำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย